เขตป้ามื้อนี้อากาศดีจ้ะ เออใส่เสื้อสีแดง <laughs> ฉลอง <laughs> โอ้ย ไปไปส่งหมอบ้าน หมอบ้านบ่ไกลก็เลย ถือโอกาสเนาะ ออกกำลังกายไปนำ เออ อากาศดีดีพี่น้องเอ้ยมันบ่ สวยงามเลย ไปเฮา อีกบ่ไกลดอกจ้ะ หมอบ้าน ให้เพิ่น นัดให้ ก็สิโรงพยาบาลอันเก่านี่ละไป เออเฮ็ดจั่งใดได้เนาะ ความเจ็บไข้ได้ป่วยมีทุกคน เออ จั่งใดล่ะ งามงาม บ้านนี่เพิ่นเลี้ยงไก่นำเด้นั่น <laughs> เลี้ยงไก่ พี่น้อง กราบสวัสดีเด้อจ้า พี่น้องชาวไทยชาวฝรั่งชาวสปปลาว รวมใดของโลกปามพ่อนกราบงามๆสวัสดีเด้อจ้า ขอโทษขออภัยยกมือเดียวเนาะจ้ะ ไป หาหมอบ้านมาแล้ว แล้วก็ สิไปหาหมอผู้หญิงต่อย่างมาบ่ไกลจ้ะ นี่ก็โรงพยาบาลที่ป้านอนอยู่ อยู่ตรงกันข้ามนี่ โชคดีที่อยู่ในเมือง สำหรับ คนบ่มีรถหรือว่า สามารถย่าง ได้เอ่อแบบ <coughs> เฮาก็บ่ต้องขึ้นรถ เออ ก็ย่างเอาออกกำลังกายไปนำฝรั่งเพิ่นก็ย่างเอาพี่น้องปั่นจักรยานส่วนมากชีวิตอยู่ ในเมือง อ่า ก็ได้ อาศัยย่างเท้าเอาดีกว่าเอารถเอาหยังไปมันวุ่นวายหม้องจอดหม้องหยังเนาะจ้ะเนาะเออ อีกบ่ไกลนี่ก็สิฮอด หมอผู้หญิง สิไปทะมีนนั่นละ ก็สิได้ฮู้ว่าได้มื้อใดเนาะจ้ะเนาะ ย่างไปจ้ะเออ โบสถ์อันนี้งามงามพี่น้องโบสถ์ โอ้ย อากาศดีดีแดดออกพี่น้อง โอ้ยเบิ่งแน่ล่ะเออ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อ ยิ้มแย้มแจ่มใส เจ็บไข้ได้ป่วยปานใดก็ยิ้มไว้พี่น้องฝรั่งเด้อ เพิ่นผู้เฒ่าแล้ว เพิ่นนอนอยู่ข้างๆป้าพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าอัน เพิ่นใส่วิก <laughs> เพิ่นใส่วิกเนาะ เพิ่นให้คีโมหลายแล้วมันก็ผมร่วง คิดเบิ่งติเลาแปดสิบอะ เลาย่างขึงขัง โอ้ย สดชื่นแจ่มใส เออ เลาบอกโอ้ย ออกไปข้างนอกก็อย่าให้คือคนป่วยหลายเพิ่นว่า เออ ให้ยิ้มแย้มแจ่มใส <laughs> โอ้ยแม่นอีหลีพี่น้อง ฝรั่งเด้อเพิ่นเข้มแข็ง เพิ่นเข้มแข็ง เพิ่นสามารถอยู่ผู้เดียวได้นะพี่น้องฝรั่งคนเฒ่า ป้าบอกเลยเห็นหลายคนที่เพิ่น บางคนเพิ่นก็มีครอบครัวมาดูแลอยู่ในโรงพยาบาลคือบ้านเฮาแหละพี่น้องมาเยี่ยมมาหยังเอ่อ มนุษย์เนาะคือกันเบิดจิตใจบ่ว่าสิอยู่ บ่ว่าสิอยู่ประเทศใดของโลกพี่น้องมีทั้ง เอ่อ คนดีคนเลวมีทั้งจิตใจดีบ่ดี คนดีบ่ดีคือกันเบิดล่ะพี่น้องเอ้ยอืมแต่ว่าที่ป้าเห็นครอบครัวฝรั่งบางครอบครัวเพิ่นก็อบอุ่น มาเยี่ยมคือบ้านเฮาล่ะพี่น้องเออ บางคนเพิ่นก็บ่มีเนาะก็อยู่ อยู่คนเดียวมันก็บ่มีปัญหาดอกจ้ะอยู่นี่เออก็ เอิ้นรถเอาสันเจ็บไข้ได้ป่วย เอิ้นแท็กซี่เอา พี่น้องเออก็สะดวกสบายทุกอย่างอยู่ เฮาก็ใช้ชีวิตให้มันถูกหม้องเอาเออ มีงานมีการเฮ็ดให้มันถูก เอ่อกฎหมายของเพิ่นมันก็อยู่ได้สำบายสำบายพี่น้องเออค่ารักสงรักษาพยาบาลมันก็เป็นไปตามนั่นอยู่แล้วเฮามีบัตรประกันสุขภงสุขภาพเออ บ่ต้องคิดหยังหลายเจ็บไข้ได้ป่วยก็หยุด คือป้าก็ต้องหยุด ไม้สวยงาม สนามเด็ก อืมงามงามดอกไม้พี่น้องเอามา ไป ไป ที่ออกกำลังกายเห็นไหมเห็นไหม สวย โอ้ยดอกเขา งามว่ะ มีทุกที่แหละตอนเนี้ยเออพอมันหน้าร้อนแล้วก็จะสวยงาม เออที่ออกกำลังกาย เออ มีเบิดไปพี่น้องเลยสนามเด็กเล่น อืม หาคนงามต่อ โอ้ย เอาเอ่อไปหาหมอผู้หญิง เกือบ บ่ได้ไปหาหมอผู้หญิงจักปีพี่น้องป้า เจ็ดปีเพิ่นว่าเกือบเพิ่นบ่รับคืนนะ เออก็เลยขอร้องเพิ่น เพราะว่าฉันบ่ได้มานี่โดนแล้ว เพิ่นก็สิเห็นสงสารมั้งเพิ่นเลยรับต่อเธอมีหมอผู้หญิงเอ่อ อีกบ่ว่าซั่นว่าบ่ฉันมีหม้องนี้ล่ะหม้องเธอ อืมก็เลยขอบคุณเพิ่นที่เพิ่นรับเป็นคนป่วยต่อ สองปีพี่น้องก็ให้เวลาสองปีต้องไปสม่ำเสมอ บ่จั่งซั้นสองปี เกินนั้นเพิ่นสิตัดออกจากเป็นคนป่วยของเพิ่นเออ ต้องไปดู๋ๆ เพราะว่าช่วงไอ้นั้นเนาะ ป้าก็เลยบ่กล้าไป นี่ล่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยได้เดือนหน้าพี่น้องเดือนหน้า นัดเดือนหน้าแต่เบิ่ง เอ่อก็เว้าอาการเพิ่นก็ดูแลดีคือเก่าหมออืม ก็ขอบคุณเพิ่นยิ้มแย้มแจ่มใสไปพี่น้องทักทาย ป้าก็ย่างมา ก็สิมาธุระในเมืองนี่ล่ะสิมาร้านไทยพี่น้องเออเปิดหรือยังบุนี่ ก็สิค่อยๆย่างเอาพี่น้องค่อยย่างเอาแดดดีเนาะ เออพอตากอากาศออกกำลังกายไปนำ อยู่ในโรงพยาบาลหลายมื้อก็บ่ได้ เดินได้เหินอันใดมากมาย นั่นล่ะพี่น้องเนาะ
ได้นัดเอา เอ่อ รังไข่นั่นล่ะออกพี่น้องเออเอารังไข่ออก ก็ก็สิได้ไปหาหมอบ้านต่อเดือนหน้าเอาไปให้เพิ่นตรวจเลือดอีกเออ เพิ่นบอกมาตามนั้นก็ สั่นละพี่น้องก็เลยแวะไปร้านไทยได้ของมา เออ เบิดไป ยี่สิบยูโรอันนั้นไอ้นี่ซื้อขนมปอขนมปังย่างไปพี่น้องอากาศมื้อนี้เขตป้าดีแดดออก สองมื้อว่าซั่นว่าเดี๋ยววันศุกร์ฝนก็สิตกอีกคือเก่า นั่นล่ะพี่น้องป้าก็มา บอกแล้วก็ มาขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ เขาติดตามและให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆที่เป็นห่วงเนาะจ้ะเนาะจังใดก็ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคนเด้อจ้ะเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าจังใดป้าพรบ๊ายบายเด้อจ้ะเด้อหิวข้าวสิกินข้าวเที่ยงก่อน <laughs> นั่นล่ะเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าจังใดป้าก็สิ ยองๆไปเนาะจ้ะเนาะกราบขอบคุณหลายๆพ้อกันคลิปหน้าจ้า